สวัสดีครับ ตู่ ธรรมตากโกโก้ครับวันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 นับเวลาจากการหมักนะครับในคืนของวันที่ 25 นะครับโกโก้ 25 26 นะครับ 1 วันละ 27 28 29 30 31 นี่วันที่ 6 แล้วครับ วันนี้วันที่ 3 ก็เกือบ 9 วันแล้วนะครับ นะครับ เข้า 9 วันที่ 9 ผมกลับเมล็ดตั้งแต่วันที่20วันที่ 29 นะครับ 29ไม่ใช่วันที่ 30 ครับเริ่มกลับเมล็ดในถังหมักนะครับคลิป อันนี้เป็นการคลิปรีวิวของการหมักเมล็ดโกโก้นะครับ <laughs> หลายคนก็งงว่าเองกระติบอะไรครับ คุณทำเอาอะไรมาให้ดูนะครับเนี่ยฮะเขียนวันหมักไว้ให้ 25 ถึงวันที่ 1 การหมักง่ายๆนะครับเป็นเทคนิคการหมักอีกวิธีหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเอาไปใช้ได้ทั้งหมดนะครับเป็นการประยุกต์แต่เป็นนี้เป็นการเรียนปรับพื้นฐานก่อนนะครับว่าถ้าเราจะหมักโกโก้กินในบ้านใช้ในบ้านใช้ในครัวเรือนอันนี้วัตถุประสงค์ผมนะครับกำหนดวัตถุประสงค์ตัวเองก่อนนะครับว่าหมักเพื่อใช้ทำอะไรครับคืออยากได้เมล็ดแห้งนะครับมาไว้ไปทำไปตากนะครับแล้วก็มาคั่วบดนะครับแล้วก็ มาทำเป็นโกโก้นีฟนะครับคือหรือ โกโก้ที่คั่วมาจากการแกะนะครับแกะเอาเปลือกนะครับจาก แล้วเอามาใช้ชงชา ดื่มทุกเช้านะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือผู้ช่วยผม <laughs> ทุกคลิปจะเห็นเจ้านี้นะครับคือเจ้าขาวน้อยเนี่ยนะฮะที่บ้านมีแมวขาวอย่างนี้หลายตัวนะครับ มาช่วยนะครับ มาดูครับว่าวันนี้จะแกะจะออกตากแล้วอันนี้คือโรงตากผมนี่นะครับง่ายๆครับที่บ้านหลายๆบ้านน่าจะมีนะครับ หลายคนอ้าวก็เห็นแล้วก็อ๋อนะครับคืออะไรครับ นี่คือที่ตากปลานะครับตากปลาตากอะไรต่างๆนะครับไม่ให้แมลงเข้าไปรบกวนนะครับ ผมจะใช้ในตากชั้นนี้นะครับ นะครับหลายๆคนง่ายๆอีกครับที่บ้านนะครับถ้าเป็นทางอีสานนะครับหลายๆหรือทุกพื้นที่น่าจะมีนะคือกระด้งนะฮะกระด้ง กระด้งผมไม่มีภาพขึ้นให้ดูว่าเป็นอะไรยังไงกระด้งนะครับ มาดูครับถ้าเปิดออกแล้วมันจะเป็นยังไงเจ้าเหมียวอยากรู้เหมือนกันครับดมกินแล้วเอามา นะครับ แกะข้างในครับ แกะมาครับใบตองเห็นไหมใบตองเหี่ยวนะครับใบตองจะมียีสต์ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวย่อยนะครับถ้าใครเคยหมักชิ้นส้มหมักเนื้อหมักหมูนะครับทำน้ำหมักส้มมัดนะครับ จะรู้ว่าใบตองเนี่ยมียีสต์ตัวหนึ่งนะครับไปย่อยนะครับ ย่อยน้ำตาลในเนื้อนะครับอันนี้ก็จะไปย่อยน้ำตาลในเมล็ดนะครับน้ำตาลในเมือกของเมล็ดของโกโก้ ไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และแอลกอฮอล์นะครับกลิ่นก็จะออกมานะครับอยากให้สัมผัสกลิ่นด้วยจังเลยนะครับกลิ่นออกมาเป็นกลิ่นของคล้ายๆเป็นกลิ่นของการหมักของแอลกอฮอล์เลยครับคือเหล้าสาโทหรือ เรียกอะไรฮะนะฮะ แอลกอฮอล์ของเหล้าสาโทนะครับ หรือพวกน้ำหมักกินส้มนะครับ หรือกลิ่นผงน้ำส้มนั่นเองครับนะประมาณนั้นนะครับกลิ่นออกมา ใช้ได้แล้วครับ ถ้าบีบเมล็ดมันก็จะนุ่มครับนุ่มนุ่ม นุ่มนะฮะ ถ้าบีบยิ่งบีบนะครับนะ มันจะมีเมือกออกมาไหม มันออกมาครับเม็ดนุ่มนะครับ ถ้าหมักใหม่ๆ คือการหมักใหม่ๆ ถ้าเราแกะเมล็ดออกมาเราจะรู้ครับว่ามันจะเป็นเมล็ดที่ แข็งนะครับ ข้างในมันจะแข็ง แต่ถ้าเริ่มนุ่มแล้วนะครับในวันที่ 9 แล้วเนาะนะครับ เป็นแอลกอฮอล์นะมันก็จะหรือคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะร้อนนะครับ ถ้าเป็นถังหมักใหญ่ๆนะครับ มันจะเป็นแอลกอฮอล์ถ้ามันไม่ร้อนกลิ่นมาได้จริงๆครับ ชอบมากเลยครับกลิ่นนี้ฮะ คนชอบการหมักมันจะ ได้นะครับกลิ่นนะครับกลิ่นคนขึ้นมานะครับขึ้นมา ง่ายๆครับนะฮะเมล็ดเปลี่ยนสีนะครับ ถ้าไม่มีผ่านกระบวนการหมักกลิ่นพวกนี้จะไม่มานะครับ ออกตากใบตองนี่ต้องมีนะครับ ไม่มีก็หาซื้อตามหมู่บ้านตามร้านได้ครับ นะเดี๋ยวเอาเข้าหมักครับไอ้ตากครับ ผมทำคลิปสั้นๆนะไม่เกิน5 นาทีนะครับจับเวลาอยู่นะครับ จริงก็ใช้มือได้นะครับ ไม่สกปรกนะครับไม่มีคนช่วยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ก็จะเอาตากนะครับ นะครับ ตากต้องมีการเกลี่ยด้วยนะครับ เกลี่ยให้มัน ไม่ติดเม็ดติดกันครับนะ เม็ดติดกันเดี๋ยวมันก็ ไม่ เมื่อพวกนี้ไอเห็นต่างประเทศเขาเอาไปล้างท่านจริงๆไม่ให้โดนน้ำนะครับนี่โดนน้ำเวลาเรานั้นมาเลือกเมล็ดรีบออกอีกทีนึงนะครับ หลังจากตอนตากนะครับนะครับ โอเคครับง่ายๆประมาณนี้นะครับเราทำดูนะครับ